สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้องตอนนี้เลิกงานแล้วพี่น้องตอนนี้อยู่กับเจบีดนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องครับเลยก็นั่งหาหยังกินครับพี่น้องครับหลังจากเลิกงานนะคะ
ค่ะ เอาชมอุทยานพาพี่น้องชมอุทยาน
จ้า
เบิ่งฝูนชมนกชมปลา
บรรยากาศนี่ค่ะ บรรยากาศหน้างานของเฮานะคะกสิประมาณนี้นะคะหาหยังกินรอบดึกพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 2ค่ะ ตี 2:16ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตลาดที่นี่มีมื้อนี้มีตลาดใหญ่นะคะ กับข้าวก็หลายหลายพี่น้องค่ะ แนวกินก็แซ่บแซ่บ นี่ มื้ออื่นเจอกันอยู่ วัดจุกกระเชอนะคะวัดจุกกระเชอเด้อพี่น้องเด้ออันศรีราชาชลบุรีเด้อครับพี่น้องมื้ออื่น เจอกันแน่นอนนะคะกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เด็กน้อยก็ มาหาอีหยังกินหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้องค่ะหนีบ่ได้นอกจาก เซเว่น ดึกมากก็บ่มีหยังกินนะพี่น้องเนาะ แนวซื้อแนวกินก็หายากนะคะก็ บ่มุมเซเว่นเด้อพี่น้องเนาะ <coughs> ก็สิมีแต่แดนเซอร์เฮามานั่ง อยู่หน้าเซเว่นเต็มอาญะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันพร้อมเดินทางนะครับพี่น้อง เต็มเซเว่นจะว่าแนวกินเบิดก็ได้
แม่มานี่
ครบบ่นี่ อาจจะครบนี่เนาะ
พอปิดเพลงแน่
เอากี่หอมดิ
อาบน้ำ
เอาแกเฮ็ดอาบน้ำมันบ่
พอแล้วปิดเพลงแน่นั่น พอปิดเพลงแน่ นี่ก็มีการประชุมเล็กๆนะคะ ก่อนเดินทางนะคะเนาะ นั่งดื่มข้าวดื่มอะไรกันนะคะ
อุ้ย บ่ใส่เสื้อดีๆเลย เอาสิเว้าสิลอยฟ้าพอดีมันมี FC เพิ่นให้เงินมา 2,000 เอามาให้แดนเซอร์ FC เอามาให้ 2,000 มาให้แดนเซอร์หารแล้วมันถือผู้ละ ได้ผู้ละ24 บาทนี่
ซื้อน้ำให้
โคกเกี่ยว
ได้ลำโพงแก้วนึง
มาที่นี่ฉันก็เลยถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้แหละฉันก็เลยบอกว่าถ้ามีใครอยากจะร่วมมีอย่างกันร่วมใครอยากสมทบก็สมทบกันสิแม่ มาที่นี่มันมีแม่เซียวมันบอที่ฝากกันไปเบิร์ดมา2,000ฝากกันไปเซียวมา2,000แล้วมาที่นี่ก็เลยได้สุด ได้อีกน้ำแม่จิรพรอีก1,500เป็น3,500แล้วแม่ประภาพรอีก1,100เป็น4,500แล้วก็ของบัญชี1,000ฉันไม่รู้ว่าเพิ่นโอนให้ฉันพิเศษหรือว่า เพิ่นพลังเงียบหรืออย่างต่างๆบ่รู้ฉันก็เลยมารวมใส่กันเลย เป็นทั้งเบิร์ดเป็น5,500
ว้าว
ถ้าเป็น5,500ไปนี่ก็เลย สิหารให้ได้ซ้ำๆกันหมดทุกคน
ก็เลยจะได้แบ่งคนละพันเตี๋ย
วันนี้ก็เลยสิได้แบ่งกัน ในตัวคนละ12 บาท หารไปแล้ว แต่ว่าถ้าจะได้กันพอกลับ
แล้วก็ไปซื้อมาม่ามาคนละกระป๋องศาสนา
คนหลายๆแต่ว่าบ่รู้ว่าเดนเซอร์ มันเหลือสำหรับในเทศฉันเลยเอาไล่ซื้อตามที่นี่ล่ะตอนนี้ผู้หญิงเขามีอยู่35ผู้ชาย42รวมแล้วเป็น77เอาผู้ใดมีโทรศัพท์มีเครื่องคิดเลขหาเนี่ย5,500หาร77ได้คนละเท่าไหร่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หาปัญหาหา
ค่ะ
คนละ1,500 5,500
77
แต่คนเรา64 บาท
โอ้ยมันบ่แม่นมันบ่แม่นบ่แม่น5,500หาร77ได้เท่าไหร่ได้71บ่
แล้วเอา5,000นั่นนะมันเป็น5,500เนี่ย
5,500เดี๋ยว
โอ๊ยหาพันบอก
หาร
5,500
77
71 บาท
ได้71 บาท
เลือกมองขึ้นจะหาพัน
แต่คนละ70 บาทเนาะบาทนึงเอาไว้ฉันค่าสมุดซะไป
ค่าปากกาปากกาปากกาลักของ
ปากกาอีกไม่มีปากกาเนี่ย
คอยคอยคอย
เร็วๆเด็ด
ไว้คอยพี่คอยพี่ปากกา
ไปซื้อไปซื้อ
ไปซื้อ เอ้ย
มาขอแถวมาเลยแล้วเขาสิได้พวกเจ้าสิได้ไปรับไปนอน
เออเอาไปซะ
เอาตามซื้อหรือเปล่า
เขาตามดอกเพราะว่าตามเขามาก
ตามไปตี
ตามไปเลย
การ์ตูนค่ะแม่
ไปกูสิไปอาบน้ำแล้ว
คนละ70 บาทนะคะ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ
ค่ะ
เด้อมาเด้อ
ไม่ต่อแถวก่อน
นี่เออยังรออยู่เด้อ
ขอบคุณค่ะ Happy birthday
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ออมคนเรียกเลย
นี่หรือเปล่า
โอ้
นอนมาเอาเงิน
ก็ได้ซื้อน้ำกินเนาะเท่าไรก็ดีเพื่อนละเนอกเพื่อนไห้เขามาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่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  นี่นี่พี่จี
แกงค่ะ
เป็นแบบว่า
หาทางขืนเลยเนาะ
หญิง ใช่ไหมนี่เขา ผู้ใจเด้อ
ลำบากจัง ลำบากจังโดนแม่แม่เอาตีบแม่โนด แม่ยังไง เอาตีบ
เนี่ยยูนิคเนี่ย โน้ตบุ๊ก
โอ้แม่ รวมยังอ่ะ
นิกกี้ หลังจากที่เขาเก็บขึ้นมา30 บาทเขาให้ขึ้น70 บาทในกำไรหนอๆนะคะ ไม่
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย นั่งเชียร์อยู่บนบน
น้ำห้อนจะบอก
บ้าบอย
น้ำห้อนจะบอก
โอ้ย
ต้นน้ำห้อนจะบอกมันจะได้ลองข้อ
สิพายยังไง ถึกตา
โอม
<coughs>
เติ้ล เติ้ล
ยิงโนส เล่นง่ายตลอด
ขอบคุณที่ทำสัญญานะคะ
เล่นง่ายตลอดเอามา
เอามา
เอา หลังกล่องคือหยุด
ทางค่ะปานทาง
ปอน
ปอนแล้วปอนแล้ว
บอสใส่ใส่
พี่แอน
บีม
เป็นไดล่ะบอก แจกติ๊บ
ไก่
แดนเซอร์ค่ะ
น้ำแม่เนาะ ได้ให้คนละ24 บาทเนาะผมก็เลยไป ไล่อีกแบนที่ซีดี เจ้ของฉัน
เอาเออเพื่อนสองรอบ
เอาก็เห็นหลายรอบแท้รีกล้องค่ะ
คนพิเศษเนาะก็
ก็ได้ซื้อน้ำกินเด้อทุกคน
รีกล้อง
เดี๋ยว พี่แอนคือเอาสองรอบ พี่แอนคือเอาสองรอบค่ะ ก่อนแต่งหน้าก็เอาไปแล้ว หลังแต่งหน้าก็เอาอีกแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะเนาะผู้ใหญ่ใจดีสำหรับ ค่ากับข้าวน้องๆในวันนี้นะคะสำหรับทีมแดนของพวกเรานะคะ กำลังใจที่ดีใจร้ายค่ะพี่น้อง
เออ
กำลังใจ
โอ้ย
แม่ค่ะ
หน้าเวทีเฮากะ มือได้มือบ่ได้กับมัน
แม่นครับ ไม่อย่าง
ใจ
ได้10 บาท
แม่ว่าต้องให้
แม่ยังไง
ยังไห้น้ำมูสันเด
พี่บีดเอาไป
ยัง
นี่แหละครับพี่น้องครับ กราบขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้ความฮักความแพงจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ทีมแดนซ์นะครับพี่น้อง รวบรวมมาได้เงินทั้งเบิดนะครับ 5,500 คะแนนนะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาหารกันให้ได้ผู้ละต่อๆ กันได้ 70 คะแนนนะครับพี่น้อง โอ้ย ม่วนหลาย เอาสำหรับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ กราบขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณความฮักความแพง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ